แห่แชร์เบื้องหลังเบลล่า ราณี หน้าจอ vs หลังจอฟังแล้วมีซึ้ง ถือว่าเป็นนางเอกขวัญใจประชาชนอีกคนสำหรับเบลล่า ราณี ที่นอกจากจะมีฝีไม้ลายมือการแสดงที่ยอดเยี่ยมแล้ว นางเอกสาวเบลล่านั้นก็ยังใจบุญเดินหน้าทำบุญแบบรัวๆอีกด้วย ล่าสุดนั้นก็มีการแชร์ต่อเรื่องราวของสาวเบลล่า หลังวันนี้เบลล่านั้นได้ไปเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าที่วัดสันป่ายางหลวง จังหวัดลำพูน และได้ถือโอกาสไปเยี่ยมน้องออฟธนกฤต อดีตนักแสดงเหยื่อเมาแล้วขับ และคุณแม่เป็นการส่วนตัวด้วยตัวเองถึงที่โรงพยาบาลลำพูน พร้อมมอบเงินให้กับคุณแม่น้องออฟไว้อีก 20,000 บาท พร้อมอวยพรขอให้ครอบครัวได้รับความยุติธรรม นอกจากนี้เมื่อปีพ.ศ. 2565 บุ๋มปนัดดาพิธีกรคนดังนั้นก็เคยได้เล่าไว้ว่า เบลล่านั้นได้แอบโอนเงินให้คุณแม่น้องออฟธนกฤต 50,000 บาท เป็นการส่วนตัวผ่านพี่บุ๋มโดยตรง แต่พี่บุ๋มอยากให้คนที่รักเบลล่าได้ทราบว่าเธอนั้นใจบุญแค่ไหน จึงนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อทุกคนจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกัน เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าจอหรือหลังจอเบลล่าก็จิตใจงดงามไม่ต่างกัน นางฟ้าชัดๆเลยค่ะ และสำหรับออฟธนกิจนั้น คือหนึ่งในนักแสดงหน้าใหม่ของภาพยนตร์เรื่อง 16 ห้าว 19 เดือด ที่ถูกผู้หญิงที่อยู่ในอาการเมาขับรถมาชนรถมอเตอร์ไซค์จนน้องออฟนั้นต้องเข้ารับการผ่าตัดสมองและกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาจนถึงตอนนี้ บอกได้เลยค่ะว่าสาวเบลล่าของเราเนี่ยจิตใจงดงามจริงๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ